เขาเองเขาน่าจะเรียก
อนุสัก ได้
คนที่โดนเหลือง
ที่ออกไปนิดเดียวครับโอ้โหเสียดายครับ
มาแจ้ง มา <laughs>
อนุสักตัดได้ไม่ดีแล้ว
แจ้งว่าตัวเองเนี่ยครับอาทิตย์ดาวสว่างครับที่ จะเป็นคนโดน
ของบุก
ออสมาอีบันเยสครับที่บอลว่างโอกาสลุ้นขึ้นนำของบุรีรัมย์ นาที56แล้วครับ
ครับ โดนเหลืองนะครับอาทิตย์ดาวสว่างคือคนไปทำฟาวล์นะครับ
นี่ก็ประสบการณ์เลยครับตัวเหลี่ยมบอลเข้าทางของ สุรัตน์แบบนี้ ให้ทุกคนออกจาก รัศมีเส้น จุดโทษนะครับรวมทั้งครึ่งวงกลมด้วย มีอยู่คนเดียวคนยิงกับคนป้องกันนะครับ วิรุศักดิ์ครึ่งแรก เซฟจากลูกยิงของกาเบโลจ่อๆมาแล้วมาดูว่าเมื่อเจอกับออสมาอีกหนึ่งสเปนิสของบุรีรัมย์ จะช่วยทีมไว้ได้หรือไม่ ผู้สินดูเช็คละเอียดหาครับ สัญญาณมาดูออสมากับวิษณุออสมานิ่งนิ่งแล้ว กินวิษณุได้ครับว่าบอกให้ไปคนละทางบุรีรัมย์ขึ้นนำ1-0
นาที60นะครับ